อ่าวันนี้มาพบกับทางร้านแสงจันทร์อะไหล่ครับ พอดีหลังจากทำการเปลี่ยน มอเตอร์สตาร์ทไป แล้วก็มาสแกนด้วยระบบ สแกนของ P-TYM ศูนย์สองหนึ่ง มา reset เลย นี่จะเป็น Monster เจ็ดเก้าหก ABS ครับ เข้าไป read โค้ดดูว่ามีโค้ดตัวไหนขึ้นไหมไม่มีขึ้นนะครับตัวนี้ ถือว่าโอเคเลยเดี๋ยว ทำการเปลี่ยนไดสตาร์ท จบงานครับ ขอบคุณมากครับ